แล้วถ้าพนักงานสอบสวนออกหมายจับเอาหมายมาให้ผม
ครับผม
เดี๋ยวผมจะนำไปเหยียบข้อมันเอง
ครับ ครับผม
นะ มันเรื่องราวเป็นยังไงก่อน
ก็คือว่าเอารถไปจำนำใหม่ครับ แล้วก็คือว่า
เอาเอาไม่ไว้แกน้องเอาไม่ใส่ข้อเสือรถเนาะโต พ่อกับแม่วะนี่
เอารถ ครับผม
ผู้ใดเป็นคนเอาไปจำนำ
ผมเป็นคนคุย
ทางเฟซ
ติดต่อมาครับ ติดต่อมาให้พ่อแม่เป็นคนจำนำครับ
ติดต่อผ่านไหน
ติดต่อผ่านไอ้ เฟซบุ๊ก ครับผม
เฟซบุ๊ก
ครับ
อ่าติดต่อผ่าน
เป็นเพจรับจำนำรถครับ
อืม
แล้วก็เขาก็โทรมาเขาอยู่บุรีรัมย์ครับ เขาก็มารับรถอยู่อุบล
อืม อืม
แล้วก็มีการ จ่ายเงินกันเรียบร้อย เขาก็รับรถไปกู้สี่หมื่นบาท
อืม อยู่จังหวัดนะ
สี่หมื่นบาทครับ แล้วก็คือว่าเขาหักค่าดูแลรถเก้าพันครับ
อืม
ได้มาสามหมื่นเอ็ดครับ
อืม
แล้ววันนี้ก็ส่งหวดไปสี่พัน
อืม
ส่งดอก
ส่งดอกครับสี่พันไปสามเดือนแล้วคือเดือนนี้ยังบ่ทันได้ครบ
อืม อืม
ผมก็เลยพาพ่อแม่หาเงินได้แล้วว่าสิไถ่รถคืนครับ
อืม อืม
ก็คุยกันเมื่อวาน
อืม
นัดเอารถกัน แล้วก็โอนเงินไปให้ครับ
อืม อืม
สี่หมื่นเทื่อแรกสองหมื่นตอนเที่ยง
อืมอืม
เพิ่นก็ว่านัดมาอีกว่าหาโมงแลงรถสิฮอดครับ แล้วก็
อืม
ต้องโอนเงินอีก
โอนเงินเขาว่าให้โอนไปให้ครบของสันบริษัท
อืม
ของไฟแนนซ์ยังเขาสิบ่ปล่อยรถให้
อืม
ก็เลยตัดสินใจครับว่าอยากได้รถคืนเนาะครับ
อืม
ก็โอนไปอีกให้ครบจำนวนครับ แล้ววันนี้ก็ท้าแล้วก็ว่าฮอดเส้นทัน
อืม
หาจนฮอดหกโมงแลงครับ
อืม
ก็บ่เห็นแล้วก็โทรไปก็ปิดเครื่องบล็อกหนีจังซี่ล่ะครับ
นอกเฟซ
ก็เลยว่าอยากมาถามอ้ายนี่นะครับ ว่ามีหยังพอแนะนำบ่ครับ
อืมจริงๆแล้วนะไอ้เขาแนะนำแต่เริ่มต้นของการนี่ก่อน คือการจำนำพวกนี้นะจริงๆแล้วโตตรงเบิ่งความน่าเชื่อถือของผู้ให้การจำก่อนเนาะจริงๆทางโซเชียลนี่ พวกนี้มันก็จักมีตัวตนหรืออวตาร
ครับผม
อ่าบ่ฮู้ว่ามีตัวตนหรืออวตารหรือไม่นะ
ครับ
เห็นบ่แต่ด้วยด้วยมันก็โอเครอบแรกเนี่ย มันมาประสงค์แค่ด้วยเอา สามหมื่น บาทมันสามารถเอารถลงลาวได้ราคาหลักแสน
ครับ
มันก็สามารถแลกได้
ครับผม
คือเอาโอเคอยู่ตัวต้องการ สี่หมื่น ตัวให้มันมันให้เงินตัวได้แค่ สามหมื่นเอ็ด แต่จริงๆแล้วแผนการกระบวนการมิจฉาชีพของโจรมันน่ะมันว่ารถรุ่นนี้ ทางปลายทางลูกพี่มันเอาเอาอยู่แสนหนึ่ง
ครับ
อาจจะเอาลงลาวหรือลงเขมรนึงสินะ
ครับ
เออน่าจะ จริงๆแล้วครับเรื่องเล่านี้ครับขอเตือนชาวบ้านนะครับกระบวนการจำนำรถแบบนี้อย่าได้ครับเด้อในฐานะผมผู้มีประสบการณ์นะครับ ถ้าจะจำก็เอาไปว่างเต็นท์ที่แบบมีมาตรฐานมีป้ายมีเลขทะเบียนพาณิชย์
ครับผม
ประกอบธุรกิจถูกต้อง รับซื้อรถรับฝากจอดฝากพวกนี้นะ
ครับผม
เออ แต่ถ้าเอาไปลงในโซเชียลแบบนี้มันดูน่ากลัว
ครับผม
ใส่ไอ้เบิ่งบัตรไหม
นี่ครับบัตรประชาชน
กล้องกล้องมาถ่ายนี่ดิ นายสุกรีเกี้ยงดานะมึงคือผู้ต้องหานะนะมึงคือมิจฉาชีพนะ มึงรีบเอารถมาคืนเขา โดยด่วนก่อนที่มึงจะไม่มีแผ่นดินอยู่ กูบอกและเตือนมึงเลยนะไอเนี่ยเลย นายสุกี บังนี้เลยมั้ยวะ
ครับผม
โอนเวลาโอนตังค์ละโอนไปเลขบัญชีธนาคารใคร
ครับ
นี่แหละบางนี่นะครับ
นี่แหละครับสุกี้นะครับ
นายนี้เลยนะ
ครับธนาคาร
กสิกร
เก็บสลุงสลิปไว้
กสิกร
ครับครับ
อยู่นะ
นี่ครับ
พี่แนะนำเบื้องต้นไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
ครับ
ครับผม
นะ
แจ้ง
แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนในพื้นที่ที่เกิดเหตุที่โอนสลิป
ครับ ครับ ครับผม
โอนที่ไหน ความเสียหายเกิดขึ้นที่ไหน
ครับ
ทำสัญญากันที่ไหนแจ้งพื้นที่นั้น
ครับ
ให้พนักงานสอบสวนออกหมายจับนะ
ครับผม
และส่วนตัวนี้ถ้ามึงเห็นคลิปนี้นะ มึงรีบเอามาคืนเขา มึงรู้ไหมว่ามึงคือมิจฉาชีพมึงคือโจรเขาเดือดร้อน เขาไม่มีเขาก็ถึงไปกู้ แต่มึงเอาทรัพย์สินเขาไปมันมีมูลค่ามากกว่าจำนวนเงินที่เขากู้มึงมา รีบเอามาคืนเขาด่วนนะนายสุกีเกี้ยงดา อยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งสองหกหมู่ห้าตำบล ตำบลอะไรเนี่ยมันเอามือปิดในเอาสัญญามาดูดิ
มันมันไม่ได้เขียนในนี่ครับโมมี่ครับ
สัญญา บ่มีครับ
ทำไมไม่ทำให้มันละเอียดอ่ะ
ตัวนี้สัญญามันเป็นชื่อลูกพี่มันมันลงชื่อ
มัน
เอาลูกพี่มาดูเอาชื่อลูกพี่มาดู
จักมีตัวตนบ่มีพวกเฮาก็บ่ฮู้
เอออ่านชื่อประจานให้หมด
ในณัฐณัฐพลโพงามที่
ไหน
อยู่ข้างล่างเลยจ้ะ
นี่ครับ นี่ครับ
นายณัฐพลโพงามนะครับ นายณัฐนอเนนแผ่นอากาศทอทหารพอพานลอลิงโพงามนะครับผู้ให้กู้นะครับ พวกคุณรีบติดต่อเอารถคืนเขาด่วน นะครับแล้วเขาติดต่อมาเอาเงินคืนเขาตามจำนวนที่เหลือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เข้าบโกงเขา
ครับ
ให้
ค่ะ
แล้ว
หมดแล้วให้หมด
โอน
คือให้
โอนแล้ว
แล้วครับโอน
ให้เบิดทุกบาทแล้วครับ
ค่ะเงินโอน
ไปให้หมด
อ๋อโอนไปหมดแล้ว
สอง
ครบเบิดทุกบาทแล้ว
ค่ะโอนเทื่อละสองหมื่นสองเทื่อ
มึง มึงถือว่ามึงเลวมากนะเพราะฉะนั้นมึงรีบเอามาคืนเขา ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเดินทางมาไกลมาหาผม ที่นี่ถึงนี่นะครับ เอาเป็นว่าฝากเตือนไปยังชาวบ้านที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ การจำนำรถ ต้องจำนำให้ถูกต้องดูสถาบันการเงินที่มันถูกกฎหมาย ที่จำนำถูกต้องตามกฎหมายโซเชียลต่างๆนี่ไม่ต้องไปเชื่อไม่ต้องไปถือเลยเออไม่ต้องไปสนใจเลยไปหาร้านจำนำที่แบบ รถจอดเป็นร้อยคันน่ะเขาขึ้นป้ายใหญ่รับจำนำรถรับจอดรถรับฝากรถ นั่นแหละเอาตามนั้น
ครับ
ถือว่าคุณพี่เคสนี้ก็ถือว่าตกเป็นผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อเอาอ่าเดี๋ยวถ้าพนักงานสอบสวนออกหมายจับเอาหมายมาให้ผม
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะนำไปเหยียบข้อมันเอง
ค่ะ
ครับ
ครับผม
นะ
ครับผม
เอาหมายจับมาให้พี่เดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ครับ
พี่จัดการให้
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
โมมาคนโกงคนแบบนี้เอารูปมาประจานอีกดิ รูปแม่น้ำชัดๆ
รูปที่ว่าถ่ายอยู่อยู่บ้านนำน่ะลูก
รูป บอบอบอเอารูปบัตรประชาชนนะ
เอารูปถ่ายอยู่บ้านมานำรถ
เออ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 
อยู่บ้านที่เฮานั่งน้ำมันนั่นเด้พี่แฮ่งแจ้ง
อืม
เสื้อ
ตัว
อ๋อ
เขานะครับ
แฮ่งชัด
มามามาดู
อ๋อคนกลางเหรอครับผม
หน้าตามันหล่อ
นี่ใบหน้านี้เลยเนาะ
ครับ
จ้าคนนี้ละจ้า
นี่เอากล้องดูใกล้ๆใบหน้านี้เลยนะครับใครเป็นเพื่อนมันบอกมันรายงานตัวผมด่วน มอบตัวผมด่วน
คนกลาง
บัตรคนกลาง
นะ มึงคือมิจฉาชีพมึงคือโจร นะ กูไม่ได้กลัวมึงเลยเออมึงแน่จริงมาหากูเออ
แต่มันถูกจับแล้วมันก็ได้ประกันจ้ะ
ฮะ
มันถูกจับนี่บ้างไว้ไว้
คนแบบนี้ไม่น่าจะไว้ในสังคมไม่น่าไว้ในแผ่นดินนะ
ประกันมันออก
เดินจะ
อ่ะก็คลิปนี้ขอฝากเตือนประชาชนพี่น้องชาวบ้านทุกคนอย่าหลงเชื่อนะครับอะไรที่ได้มาง่ายๆอันไหนที่ได้มาง่ายๆนะครับมีแต่ถูกโกงทั้งนั้นแหละครับเอ่อประเภทที่บอกว่าเอ่อจะมีเงินมาจากต่างประเทศโอนเข้ามาให้คุณอยู่ประมาณสองล้านบาทแต่คุณต้องไปจ่ายศุลกากรค่านำเข้านั่นแหละคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไอ้ประเภทที่เป็นเข็นลิงก์มาแอปกู้เงินต่างๆคลิกลิงก์ไม่ต้องไปสนใจนะครับแล้วไปกู้เงินเขาแล้วก็โดนเขาประจานนี่คือความเตือนนะผมเตือนแล้วนะอย่ามาทะลึ่งแล้วมาไม่ฟังคำสอนกูนะกูเตือนพวกมึงแล้วนะฮะห่วงใยเข้าใจไหมอันไหนที่อันที่ได้ของฟรีในโลกมีอยู่สองอย่างเนี่ยสิบอกให้มีแต่ตีนก็กำปั้นนะกับซ่องผาปลาเพราะฉะนั้นแล้ว อันไหนโลกทุกวันนี้สังคมเศรษฐกิจมันเปลี่ยนไปมันแย่ลง โจรมันเกิดขึ้นเยอะมิจฉาชีพเกิดขึ้นเยอะผมฝากเตือนระมัดระวังในการใช้โซเชียลแอปลิงก์กู้เงินดอกเบี้ยถูกลิงก์คลิกเลยค่ะอย่าไปหลงเชื่อเออหรือว่าเพจต่างๆนู่นนี่นั่นการจะซื้อของควรให้แลกยื่นหมูยื่นแมวนะนัดเจอกันทุ่งนาผมก็ได้ อ่าซื้อรถราคาเจ็ดแสนเอางี้เจอกันหน้าทุ่งนาพี่จอนนี่นะคะเอามาจอดหน้าทุ่งนาพี่จอนนี่เดี๋ยวหนูจะเอาเงินไปให้หน้าทุ่งนาพี่จอนนี่เอาแบบนี้ก็ได้พี่น้องท่าอุบลเท่าอันประเภทที่ว่าว่าเออซื้อหมาซื้อแมวโอนมาโอนเงินไปก่อนสองหมื่นซื้อมือถือโอนไปเงินไปก่อน iPhone สองหมื่นห้า ได้ของฟรีได้ศูนย์ไม่ได้อะไรเลยนะครับฝากเตือนอ่าส่วนของเขตของน้องเด้อก็เอาเป็นว่าไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
ครับ
ความห่วงใยของพี่จอนนี่มีให้เต็มที่
ครับ
กระบวนการตามกฎหมายพี่ทำได้ตามหน้าที่ก็คือถ้าหมายจับออกมาบอกพี่
ครับ
ถึงแม้พี่จะไปจับไม่ได้พี่ก็มีพี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ
ครับ
ที่พร้อมจะพิทักษ์รับใช้ประชาชน
ครับ
ไอ้ยกหูจริงเดียวเฮ้ยน้องฝากหน่อยเว้ยตอนนี้มันโผล่อยู่ สำโรงทาบเฮ้ยพี่เฮ้ยน้องมึงฝากหน่อยเพื่อนกูรุ่นตำรวจเดียวรุ่นเดียวกับพี่เป็นสารวัตรเป็นรองสารวัตรเป็นนายดาบเฮ้ยมันโผล่อยู่โพธารามราชบุรีมึงมึงดูให้น้องกูหน่อยดูให้กูหน่อยเว้ยเพื่อนหมาย
ครับ ครับ
อ่าประสานได้
ครับ
พี่ยกหูพร้อมที่ช่วยเหลือประชาชน
ครับ
ตำรวจไทยพร้อมช่วยเหลือประชาชนทุกนายอยู่แล้ว
ครับ
เอาเป็นว่าเบื้องต้นไปแจ้งความพนักงานสอบสวนเรื่อยเด้อ
แจ้งแล้ว
ครับผม
ประสงค์ ที่ร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดี
ครับผม
อ่าบอกเพื่อน
ครับ
เอาสัญญานี่ไปเอาเอกสารสลิปการโอนไปเอาซื้อบอกนี้ละ
ครับ
บัก สันดานยังนี่
สุกี้
สุกรีเกี้ยงดานะ
ชื่อเหรียญมันชื่อเอ
จากเอหรือบ่เอบ่หู
ครับ
ถ้ามึงเห็นคลิปนี้แล้วมึงรีบกลับมาเคลียร์เขาด่วนนะเออถ้ามึงเคลียร์เขามึงลูกผู้ชายจริงมึงเคลียร์เขามึงมาหากูนะเออเอาตามนี้ เออบอกฟ้ากูใส่มึงสักบาทมันยังดอก
ครับ
เออกะเอาเป็นว่าตามนี้นะน้องเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
อ่าเดี๋ยวเพราะว่าผมมีคิวมาแจ้งความคิวรายต่อไปยืนรออยู่
ครับขอบคุณครับ
นะครับ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆ
ผมเหมือนกับตอนนี้เป็นสถานีตำรวจนะครับเป็นโรงพักนะครับ
นี่ที่พึ่งประชาชนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มาแล้วอ้าวเชิญครับผู้เสียหายรายต่อไปเชิญครับโอ้ยคักหลาย บอกเป็นหยางทายไปเรื่อยๆอ่า
สันก็ขอลากันเด้อครับไอ้ท่านยังไงค่อยเสียหายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาคิวที่สอง
อยู่กาแฟแซ่บครับ
ครับครับผมน้องละจากไหนมีหยังกับประสานได้
โอ้ เรื่องไม่ ครับผม
อ่า
ขอบคุณครับ
อ่าคิวรายที่สองเชิญครับโต๊ะแจ้งความบ้านโรงพักได้อยู่นี่มองนี้
<laughs>
เออ
เดี๋ยว
อ่ามาจากไสพ่อใหญ่
มาจากห้วยขะยุงครับ
ห้วยขยุ่งมีหยัง
ครับ คนลักของแม่บ้านลักของ
แม่บ้านลักของ โอ้มูลค่าเป็นล้านเจ็ดแสนกว่าผมตัวนี้
ครับ เนี่ยรถมาจากเมืองกาญมารับ
อ่า
ที่ที่ผมส่งให้ไอ้เจ้านี่ เบิงไอ้เจ้านี่เบิงอยู่แต่บ่ได้ตอบเข้าใจอยู่งาน
อ่า
อ่าไอ้เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวผม
สอพ่อไหน ไปแจ้งแล้ววะ
ห้วยขะยุงห้วยขะยุงแจ้งครับนี่แหละออกจากห้วยขะยุง
ห้วยขยุ่ง อ่าห้วยขยุ่งเนาะ
โอ้ยคออ่อนเลยผม
เขาก่อนเลย
มันมัน สมบัติสิ้นสุดท้ายเนี่ยเนี่ยอ่าน
อ่า
ผมส่ง
อ๋อมีหลักฐานเนาะ
ครับเนี่ย
อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวผมแนะนำต่อเด้อ ไปหาตำรวจห้วยขยุ่งหน่อยแม่นบ่เขาว่าจังไหนเนี่ย
ครับ มันเขาว่า เอ่อ ต้องทา
สีทาหยัง
เอ่อล่อ
นอหยัง
ล่อสอบปากคำหาหลักฐานเพิ่มที่ออกหมายเรียก
อืม
บ้านนี้ผมว่า เอ๊ะ มันน่าที่ เอิ้นมาก่อนสอบได้แล้ว ตอนนี้นะ
อืมอืม
เพราะมันเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม
บ้านนี้ เอ่อห่านท่องเนี่ยเขาก็ ทาให้เขาเขาที่ให้รายละเอียดประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งห่านท่องท่องอยู่ อยู่วาริน
อืม
ตอนนี้เขาส่งเรื่องไปสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพ
อืม
ที่ผู้กองเพิ่นว่านะเขาก็รับฟังหน้าที่เขา
อืม ท้องสิผมขอแนะนำเด้อ
ครับ ครับ
มันบ่แม่นเรื่องยากดอก คือกระบวนการผมเป็นหน้าที่สืบสวน
ครับ
และติดตามจับกลุ่ม
ครับขอบคุณหลายครับ
กระบวนการออกหมายจับเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเข้าใจปะ
ครับถูกถูกต้อง
มันกระบวนการพนักงานสอบสวนเดี๋ยวเท่าพ่อใหญ่เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนถ้าไม่ได้รับความอำนวยความสะดวกจากพนักงานสอบสวนพวกเขาพบหัวหน้าสถานี
ครับ
นะ
ครับ
คันบ่ได้พบหัวหน้าสถานีพบบ่ได้ความอำนวยความสะดวกเขาพบผู้การจังหวัดก็ได้เดี๋ยวมีหยังจะโทรหาผมคันคันสั่นเดี๋ยวผมต่อสายหา
ครับ โอ้ขอบคุณหลายครับ
ลูกพี่ผมลูกพี่ใหญ่ก็ได้นะผมมีลูกพี่อยู่
ครับ ครับมันธรรมดา
อ่า เอาเป็นว่าบ่ได้ยากนำจับก็บ่ยากซ้ำพฤติการในการก่อเหตุกับพฤติการในการหลบหนีมันคือสิบ่เก่งจักสองอย่างดอกอ่าเดี๋ยวผมมีเส้นของผมอยู่บ่ยังหลายบ่ได้มันเป็นแนวทางการสืบสวนของผม
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
แต่กระบวนการเพื่อจะออกหมายจับนี่ จังไดก็ไปหาพนักงานสอบสวนเด้อ
ครับ
อ่าเพิ่นต้องการหยังนักสืบของโรงพักเพิ่นอ่าเพิ่นต้องการหยังเขาเฮ็ดงานร่วมกันสืบสวนและสอบสวน
ครับผม
นะครับเนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่นอำนวยความสะดวกอยู่ดอกแหละอยู่ดอกเพราะว่าพี่น้องผมตำรวจห้วยขะยุงเขาน่ารักอยู่นะเขาเก่งอยู่แล้ว
ผมก็มีเมียอยู่หันแหล้วแต่บัดนี้เมียผมเสียบัดนี้
อ่าโอเค อ่า
ข่าวความความเป็นมาบัดนี้นั่งนี่ผมจ้างมาตั้งแต่เพชรบุรีพู้นแหล้ว
อืม
ก็เลย อยู่ต่อก็ทำมาหากินกันตามปกติ
อืม อืม
บ้านนี้เฮาก็บ่นึกกันนะว่าเขาที่อันนั้นไว้ใจบัดนี้ปืนนี่ผมเก็บแล้ว
อืม อืม
ผมเห็นว่า
เอายังไงจ้างเขามาเป็นจ้างเขามาเป็นคนรับใช้แต่ก็เลยเอาเขาเป็นเมียนำ
แมน แมน
เออโอเค
เออเว้าเว้ากันตามตรง
เออก็เขาเรียกเขาเป็นเมียถือเขาหักข้อซ้ำ
เออ
เออ ตามนั้นอืมก็ถือ ถือเมียไหม เอาเอาเอาเป็นว่าตามนั้นเนาะ
ครับครับครับ
อ่าโมยากเดี๋ยวเอาเบอร์เดี๋ยวจดเบอร์โทรให้ผมใส่หนีไว้
ครับครับ
นะ เออไปดำเนินการต่อไปพบพนักงานสอบสวนให้เพิ่นออกหมายจับ
ครับผมขอบคุณหลายๆ
อืม เออถึงเมียไม่เอาของไปยกเข้านะครับเนาะเออเออเออ
มีมีปากกาบ่ครับ
เออเดี๋ยวหาปากกาให้อ่า
ผมขอ
เอาอ่ะครับสุดท้ายนี้นะครับนี่นะครับบรรยากาศสถานีตำรวจแห่งใหม่ <laughs> นะครับทุ่งนาจอนนี่ครับ
ขอบคุณมาก
อ่ามีทุกรูปแบบเขามาครับกับว่าเป็นยังในฐานะตำรวจไทย
ที่
ถึงเราก็อำนวยความสะดวก ประชาสัมพันธ์ เหตุเหมือนกับตำรวจทั่วไปนะครับผมก็พร้อมที่จะรับใช้บำบัดทุกข์บำรุงสุขขันไม้จับออกมาบอกผม
โอเค
นะเดี๋ยวผมจำจับให้นะครับเนาะ
ขอ
โอเครู้เรื่องตามนั้นแหละครับอ่ะซอยกันไปตัวพี่น้องเฮาในฐานะตำรวจไทยคนหนึ่งพี่น้องเดือดร้อนอ่าถึงที่นี่ไม่ใช่โรงพักเลยครับแต่เขายังเข้ามาถือคงมีอะไรสักอย่างที่เขาคิดว่าหวังพึ่งพาได้
ถูกต้องถูกต้อง
อ่าก็ โอเคตามนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทั่วประเทศที่เข้ามาชมคลิปครับขอเป็นฝากติดตามทีมงานผมน้องๆผมทุกคนด้วยครับสวัสดี